มาถ่ายไก่ดิ
แซ่บบ่ผู้บ่าว
มาถ่ายไก่ดิ แอมแอมแอม
สบายดีสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเจี๊ยบสาวบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวเจี๊ยบสิพาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศการเอาปลาอยู่ที่นาของสาวเจี๊ยบเองเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเลยพี่น้อง ว่าสิได้ปลาหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง
ปลาหลาย
ไผสิโชว์สเต็ป <laughs> ผู้บ่าวหว่านแหขึ้นโคก
แต่ยังปลา
ลั่นหากูปลาบ่ลั่น แนมมาก่อนนี่ลูก
โอ้นะ อันนี้ โอ้ ดูมา ดูมาละ พ่อมันก็เป็นป่า เรื่องหนังแพงกันยัง
อวนปลา ปลาไหลปลาลูก ปัจจุบัน
ว่าหนังแพงกัน ว่ามาแล้วนี่
จำได้
เขาเอากว่า เอากว่าแต่อยู่นั่นนะ มาลุด มาลุด ลุด
เออ ฮะ ปลาอยู่ในคูใหญ่ ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งหน่อย จับไว้ไว้มันบ่ปักมือดอกจับดีๆ
มันบ่แม่น้ำ มันบ่แม่น้ำเหรอ
อืม ว่าวหน่อยเพิ่นจับปลาเข็งพุ่น เฮ็ดรุดมือแล้วจับไม้จับไม้ อู้ปลาคอ อย่าไปวีลงที่หลวงมันจะถือพ่อใหญ่หรอก
ตอนนี้ไก่ถือมันได้ไง
พอท้าติค่ะ นั่นมันจะได้ โอ้ยปลาคอหันซะมาหน่อยแต่ว่า โอ้ ปลาคอปลาคอ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เราตึกได้ละ เอาไปกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะเทื่อหนึ่งปลาคอใหญ่เขาเอาไปต้มแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขามาลงใหม่อีกตอนเพล
แล้วเอาเครื่องเอาของ
จูบปลาพี่น้องมื้อนี้จูบปลาอยู่น้อง
คนดังเหรอ
<laughs> คนดังดังไฟ
คนดังคือหวยใส่พ่อใหญ่หัน
แม่ครัวแม่ครัว
เอาแม่ครัว
ปลายังจูบบ่ทันเมิดพี่น้องหิวข้าวแห้งขึ้นมาเฮ็ดกินก่อน ฮะ อีพ่อเพิ่นไปอวยซื่อ
อวยไหวเพิ่น
จูบน้ำบ่ทันบกแห้งปานใดหิวข้าวพากันขึ้นมาเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง
กำลัง
กำลังต้ม
กล่องบ่ดีนะมาหาทายเขา
หาว่าแต่คนมันรอหั่นนะเนาะ
มีแล้ว เฮ็ดบ่ถึงกับ ระบบการเฮาศึกษา
กินงามๆได้ผลพี่เอ้ยกินงามๆได้ผลพระทานอยู่
ปลูกผักไม่บ่ทำให้หนึ่งสองให้หนึ่ง
บ่ปลูกหลายนะปลูกสนองตลาดนั่นแหละ
นี่แหละทำสองให้หนึ่งเลือดตายแล้ว
บ่แม่นว่าสิปลูกเอาแต่พอกินในปลูกสนองตลาดนำ
เออ ของตัวนี้หมดเขาก็ ใส่ไม้ เอาตัวนั้น
ข่อย
ใส่ไม้
ข่อยนี่เว้าได้แนะนำลูกเต้า ให้เฮ็ดจริงๆเฮาบ่ได้ดอก แต่ว่าเฮาต้องมีเทคนิคในการเฮ็ด โป่งน้ำใส่แต่ว่า เฮานี่เป็นคนเบิ่งแยงให้ก็ได้อยู่
เฮ้ยนี่ของ
เขาจะโป่งน้ำใส่คอกมันซื่อๆบ่ลำบากว่าจะไปหิวน้ำรถคือตะกี้
ห้องเปิดใส่ข้อง
ของมันลงมา เฮ็ด
มันบ่
ผู้ใดเขาเฮ็ดได้เขาก็ต้องศึกษานำเขา
เฮ็ดบ่เธอมาท่องเขาเฮ็ดแม่นตะมา
กินอะไรจะบ่มีดอก
อยู่บนท้องโอ้ยสุดยอดไม่จะพักนะ
บ้านหัวโดนด้วยยังขายผัก ขายผักส่งตลาดปักเส
แม่หมอไม่ได้อยู่เด้อ
ท่านร้ายเลยรถเขาเมาไอ้ แม่นตะมา
ผู้เจ้าก็จะเอาผัว
เอาซ้ำว่าเฮาคุมกินให้เขาโอเคอยู่นะ
อย่าเปิดให้ยังไงได้รู้
คันเฮ็ดได้มันก็ ส่งตลาดนำมันก็ดี คันว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็เอาซ้ำให้มันกลุ่มครอบครัวเฮานี่ก็โอเคอยู่
ลงไปเลยมีสะพอนโอ้ผมเอาแล้วเมียแล้วบ้า เมีย เออ ผมก็มีเสือเมียคนละโอ้ย ไม่บอกข้างกายเมียมันจะเรียกว่าเพิ่นจะเรื่อง
เสือเยอะ
เราไปมวนแล้วเพิ่นว่าเขาบ่ได้มวนเลย ตั้งแต่
ตั้งแต่
แล้วพอ
ตั้งบ่ได้ตั้งครับเขาก็ลงเฟซลงไลน์อยู่ครับ ให้ไปเชื่ออย่าง
มันจะไปกดไหลเขามันกดไหลมันเห็น กดไหลมันจะเด้งตลอดมันจะกดติดใจ มันบ่อยากเห็นมันก็เลื่อนผ่าน
เขาบ่เห็นเนาะ
บ่จัก
บ่มันบ่อยากเบิ่งผู้เขาลง จะไปกดไหลกด
บ่จักกันยัง
มันจะเห็นตลอดมันจะเด้งมา
จะเบิ่งเสือ
มาถ่ายไก่ดิ
แซ่บบ่ผู้บ่าว
มาถ่ายไก่ดิ
แอม
เดี๋ยวบอกให้
ใส่เจียวซอสนะ
น้ำเพียงอะไร ใช่น้ำเพียงอะไรกันค้าอยู่
ต้มปลาพี่น้องต้มปลาคอใหญ่ กินข้าวสามัคคีอยู่หน้าบ่นี้จูบปลาเนาะเอาปลาอยู่น้อง
ไม่ไงหัน ฉันวางแดงเจอฉันวางแต่มองบ่เห็น
มันแต่มันแดงหน่อยเลย
อาปากกว้างๆเลยเด้อ อาปากกว้าง
มาเร็วๆพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปสิอายไว้จ้ะ แต่จะบอก ตัดออก
จะกินไรยังไงนอนบ้านพักเรื่องแรกหัน มีเงินจ้างว่า
แม่มา เจียวเย็น แม่ไหว
อยากเสียเงินอยู่นะหันแล้ว
ที่พ่อมันปูเอาตัวใหญ่ไปเลย
เก็บหมด
มันก็คิดว่ามีแรงนะ
เป็นน้ำปลาของมันหัวมันถึงหนอ
มีแก้วตัวนี้บ่ได้ซับเลย
เราไปอยู่ความอยู่นี่
แน่นอนดีที่ตัวนี้เป็น
เอาเจ้ามาจ้า
เพราะมันต่างเลย
ขาทิ้ง
น้องมาในน้ำไม่ได้
กินนมอะไร
ตักเลิกตักเป็นเลยจริง
ไม่เห็นตัวซ้อนมา
เออละอายจะพาเมียให้
เป็นมาทีเนอะ
อยาก
แกงงแกมันมามันงง ไปดิ มาแล้วมันเลยงงในแง่ผมไหล
แม่จัง แม่อะไร
กินใส่ ข้าวหอม
นี่บ้านแกแค่ทำหมดแล้วหรอ
อีกเครื่องมือที่ไหนเนี่ย ส่วนก็ไปตามมาส่วน
เบอร์วะ พี่แหละวะ
เบอร์เก่าเขา ส่วนเก่า
เอาเบอร์แล้วมันปรุงขึ้นมา
มันเสียอย่างบนห้อง ตอนที่เก่าห้องที่ตอน เป็นของเดียวกัน
ในข้างที่จอ
ใช่จ้า
ใช่จอ
อ๋อไป
เอามันนี่มาเดินนะพอ
แล้วกัน
เวลาเอาเขาลูกแก้วเป็นแสน
เอา
เขาว่าแก้วที่สูงมา แก้วกินป่าเป็นป่า
เอาเลยลงเลย
เขากินจับตาแก้วตัวแก้วกินเป็นป่า
ใส่บะกุ
ฮะ ตักลงเด้อ แก้วอยู่เฮ็ดไหมเนี่ยแม่จะว่าว่าได้ตัว ลานี่ ขันเอาลูก
ตัวดำ
นะ ดอยเสร็จดอย
เขาได้เมื่อวานจะได้
ต้องหูสวย
ตอบสนองไปได้
เต็งดอย
มันก็เอา
รวมกันนี่บอก มื้อนี้ไปใส่บาตรกันย่างไปย่างมาสิโคกมีหนวด
ใช่แล้วเขาเห็นหน้า
นี่เป็นไงสั่นเราตายได้ไปไม่ได้เขาเอาไว้ให้หมูกันสิได้
ไหว
ป้าจะโคกไฟ
กินกัน
ก็มือหนังเขาไปลงจอยอย่างกัน ทำให้เรื่องนี้ ไม่น่ามาก
มือนั้นก็ไปหา
ใส่วิทยาศาสตร์ซอย
นี่ จอไป จะเป็น ว่าแต่นี่นั่งกินเบียร์กันมั้ง
ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນເຮົາກ່ອນ ໂອ້ຍ ມາແກະໃຫ້ນ້ອງມາແກະ ຮະ
ແກະຍັງບໍ່ ໂອ້ ຫຼໍ່ຂະໜາດນີ້
ເອົາແລ້ວ ເພື່ອນເຫລອ ເຂົາຫຼໍ່ຢູ່
ແຕ່ຂ້ອຍຕຽມຢູ່ ຂ້ອຍຕຽມວ່າ
ຫຼໍ່ ຫຼໍ່ເປັນນາຍ ພໍ່ເຂົາເລືອກມາ
ຂ້ອຍຖາມໃຫ້ເຂົາ ຜິວເຂົາ
ຂ້ອຍກໍຊິຊ່ອຍ
ດີກວ່າຢູ່
ນະ ແມ່ນແຕ່ວ່າ
ເຂົາຫຼໍ່ ເຂົາບໍ່ຮູ້ ເຂົາຫຼໍ່
ເປັນຫຍັງຂ້ອຍສະສົມໄວ້ ແຕ່ລະມື້ ແຕ່ລະປີຂ້ອຍສະສົມໄວ້ ໃນໂຕຂອງຂ້ອຍແມ່ນ
ມຶງກໍວ່າ
ວ່າ
ອີ່ມມັນ
ເນາະ
ຈະເບິ່ງໃນຮູບຈະວ່າເຂົາຫຼໍ່
ແນວໃດກໍເລື່ອງຕ່າງ ແນວໃດ
ເຫັນຕົວຈິງ
ຄືບໍ່ເປີດເພງ
ເພາະເຮົາຊິຊ່ອຍໄດ້
ແຕ່ນະເບິ່ງໃນຮູບວ່າເຂົາຫຼໍ່ ມາເຫັນຕົວຈິງແລ້ວຕື່ນອີ່ຫຼີ ເຂົາມັນຫຼໍ່
ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວຕົວຈິງ ຫຼໍ່ ຫຼໍ່ຈະຢູ່
ໂອ້
ມັນຈະເຂົາເລືອກຈັ່ງໃດ
ບໍ່ແມ່ນດອກ ມັນບໍ່ມັກດີຊື່
ບໍ່ແມ່ນດອກ ເຂົາບໍ່ມັກຄົນຫາເງິນເກັ່ງເດ້ ເຫັນບໍ່
ເຂົາມັກຄົນວຽກເກັ່ງ ກິນເບຍເກັ່ງ ໝໍນັ້ນຖືເງິນມາ 600,000 ກິນເບຍເບິດ 600,000 ເມືອຂອງເງິນມານັ່ງໃສ່ນ້ຳມັນລົດເມືອນະ ບາງອັນ
ຜູ້ບ່າວເຫຼືອ
ເອີ ແມ່ນາງວ່າຄັນບໍ່ຈຳເປັນບໍ່ຕ້ອງມາເລີຍ ມາມັນກໍຍາກ ມີເງິນ 600,000 ກິນເບຍເບິດ 600,000 ຊິມາຈະໄດ້ຂອງເງິນນະ
ຂີ້ແຍ່ຂະໜາດ
ນີ້
ຍັງວ່າຄັນຫຼໍ່ ຫຼໍ່ອີ່ຫຼີນະ ມັນຈະເຫັນຂ້ອຍນັ້ນ ໂອ້ຍ ໂສເປັນຫຼໍ່
ໄປ
ເຈົ້າຊື້ມາ 20,000
ໂອ້ ມີຫຍັງໂສ ມີແຕ່ຫາເງິນເດ້ ຍັງເກັ່ງ ແກງກໍດີ
ໂອ້ ຫຼາຍແຕ່ລະຢູ່ນຳຂ້ອຍ
ໂອ້ ເວົ້າກັນຂະໜາດ
ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ ເຈົ້າເອົາຫຍັງກັນ
ນີ້ກໍຊິເປັນພາບບັນຍາກາດຍາມແລງ ພີ່ນ້ອງມານັ່ງກິນເຜົາປາກັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍລາພີ່ນ້ອງໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງສາວຈຽບສາວບ້ານນາເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບາຍບາຍ. ພາບບັນຍາກາດຕອນນີ້ກໍຊິເປັນຕອນແລງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາເຜົາປາກິນກັນພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ລາພີ່ນ້ອງໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງສາວຈຽບສາວບ້ານນາເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.